เขาคนนี้เป็นยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวที่เขาจะคอยสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวเกี่ยวกับประเทศต่างๆ ซึ่งเขาก็ได้ไปสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวที่ได้มาเที่ยวประเทศไทยและกัมพูชา และก็ได้รับความคิดเห็นที่หลากหลาย และก็มีประโยชน์มากมาย เรามาดูกันดีกว่าครับว่านักท่องเที่ยวเหล่านี้จะมีความรู้สึกและจะพูดอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ชาวต่างชาติคนแรก คนนี้เขามาจากเอสโตเนีย ซึ่งเขาก็ได้เล่าประสบการณ์ เรื่องที่เขาเคยถูกขโมยของในชายหาดสีหานุวิล และที่ชายหาดสีหานุวิลก็ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังในกัมพูชาด้วย โดยเขาได้เล่าเรื่องราวเอาไว้ว่า ผมเนี่ยนะ เคยโดนขโมยของที่ชายหาดสีหานุวิล ตอนนั้นผมกำลังไปว่ายน้ำและก็มีคนที่แอบอยู่หลังต้นไม้ แล้วพวกเขาก็รอจังหวะที่จะขโมยของของผม แล้วเขาก็เอาไปทุกอย่างเลย ขโมยไปหมดทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นกุญแจห้อง เสื้อยืด คือเอาไปหมดเลย แต่ดีนะที่ตอนนั้นนะผมไม่ได้พกเงินมาด้วย และก็ยังมีอีกเรื่องนะ คือตอนนั้นน่ะ ผมก็อยู่ในห้องพักที่สีหานุวิลเหมือนกัน แล้วผมก็ดันเปิดหน้าต่างทิ้งไว้ ซึ่งมันก็มีกางเกงของผมแขวนอยู่บนบาร์ และก็มีใครก็ไม่รู้ที่พยายามที่จะใช้ไม้แขวนเสื้อที่เป็นไม้แขวนอลูมิเนียมต่อยเอากางเกงของผม และพอผมตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ย ผมก็ได้รู้ทันที เพราะว่าคนร้ายน่ะเขาดันทำไม้แขวนเสื้อตกทิ้งไว้ แต่ว่าผมรู้สึกโชคดีมากเลยนะ เพราะว่าผมไม่ได้เอากระเป๋าตังค์ไว้ในกางเกง คือถ้ากระเป๋าตังค์อยู่ในกางเกงของผมเนี่ยมันคงแย่มาก ผมว่าผมโชคดีจริง ๆ ซึ่งผมขอแนะนำเลยนะ ว่าใครก็ตามที่กำลังจะมากัมพูชาเนี่ย คุณต้องเป็นคนช่างสังเกต คุณต้องมีสติอยู่เสมอ ถ้าเกิดว่าคุณวางของทิ้งไว้เนี่ย คุณต้องระวังเลยนะ ว่าใครจะมาหยิบของคุณไหม คุณต้องจับตาดูไว้ให้ดีๆ และการหลอกลวงในที่เนี้ย ในปัจจุบันก็ดูเหมือนว่ามันจะมีมากขึ้นนะ แม้แต่พวกคนขับรถตุกๆ ที่ดูเหมือนว่าจะซื่อสัตย์แต่บางทีก็ไว้ใจไม่ได้ คือผมก็ไม่รู้นะ ผมอาจจะคิดไปเองก็ได้ นอกจากนั้นเขายังได้เล่าประสบการณ์ที่เขาเคยได้ไปใช้บริการในโรงพยาบาลกัมพูชาด้วยนะครับ เขาบอกว่าผมเนี่ยเป็นโรคฝีในตับ และผมก็ได้ไปรักษาที่โรงพยาบาลในพนมเปญพูดตามตรงนะว่ามันเป็นประสบการณ์ที่บ้าคลั่ง เพราะว่าที่นั่นน่ะดูไม่เหมือนโรงพยาบาลเลย แต่ว่ามันสะอาดนะ มันค่อนข้างสะอาด แต่ผมแนะนำเลยนะว่า ถ้าคุณจำเป็นต้องไปใช้บริการโรงพยาบาลเนี่ย คุณต้องมีคนคอยดูแลคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าญาติ และผมโชคดีที่ผมมี และพวกเขาก็ได้บอกผมนะว่าเขาเนี่ยจะแจ้งรายละเอียดให้ผมทราบว่าโรคของผมเนี่ยมันเป็นแบคทีเรียหรือไวรัสอะไร ซึ่งจนถึงตอนเนี้ยผมยังไม่รู้เลยนะ เพราะว่าพวกเขายังไม่เคยแจ้งผมเลย และก่อนจะจบการสัมภาษณ์เขาก็ได้ฝากหนึ่งประโยคเอาไว้ ให้กับชาวกัมพูชาว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการรักษาสามัญสำนึกของคุณ และก็มาที่คนต่อไป ซึ่งพี่คนนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษ และเขาก็ได้มีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีเหมือนกับพี่คนแรกเลยนะครับ โดยเขาบอกว่าเอาตรงๆเลยนะ ผมว่าที่เนี่ยมันค่อนข้างยากแล้วก็อันตราย คือสิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำในที่นี่เนี่ยนั่นก็คือการเก็บกระเป๋าไว้ที่ด้านหน้าของคุณตลอดเวลา พร้อมกับปิดด้วยซิปไว้ให้เรียบร้อย แล้วก็ห้ามเดินถือโทรศัพท์เด็ดขาด เพราะว่าไม่เช่นนั้นน่ะมันจะมีเด็กมาฉกโทรศัพท์คุณไป คือเรื่องเนี้ยมันเคยเกิดขึ้นกับน้องสาวของผมเมื่อปีที่แล้วนี้เองนะคือพวกเราเนี่ยต้องระวังแล้วก็รักษาตัวเองอย่างมากแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำคนที่จะมาเที่ยวที่นี่นะพวกคุณอย่าไปนวดเลยคือถ้าคุณจะไปนวดจริงๆเนี่ยคุณแค่เอาเงินค่านวดไปอย่างเดียวก็พอเพราะว่าเคยมีเพื่อนของผมเอาโทรศัพท์ของเขาไปร้านนวดแล้วตอนที่เขากำลังนวดอยู่คนพวกนั้นก็พยายามที่จะขโมยโทรศัพท์ของเขาโดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยและพอเขานวดเสร็จเนี่ยเขาก็ได้ออกมาจากร้านนวดโดยที่ไม่มีโทรศัพท์แล้วเขาก็บอกว่าเขาหาไม่เจอและทางร้านเองก็บอกด้วยนะว่าเขาไม่รู้เรื่องเหมือนกันซึ่งนี่ก็เป็นเคล็ดลับนะถ้าคุณจะไปนวดเนี่ยคุณเอาเงินที่จำเป็นไปก็พอจากนั้นทางพิธีกรก็ได้ถามเขาต่อว่าปัจจุบันเนี่ยคุณยังเจอปัญหาอะไรแบบนี้บ้างไหมแล้วเขาก็ตอบว่าไม่นะปัจจุบันผมไม่ค่อยเจอปัญหาที่นี่แล้วอาจจะเป็นเพราะว่าผมเป็นคนค่อนข้างระมัดระวังและผมก็ฝึกศิลปะการต่อสู้ด้วยเพียงแค่ผมมาใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองอย่าไปยุ่งกับมาเฟียที่นี่อย่าไปสร้างปัญหากับชาวบ้านที่นี่เพราะไม่แน่ว่าเราอาจจะเจอคนที่มีเส้นสายก็ได้ดังนั้นคุณต้องระมัดระวังให้ดีตอนนี้ผมพักอยู่ที่หอพักซึ่งผมจะไม่โกหกนะผมแทบจะรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ออกไปจากที่นี่เพื่อความเป็นธรรมและคนต่อไปคนนี้เธอเป็นผู้หญิงชาวออสเตรเลียซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้เท่าไหร่เพราะเธอเป็นนักเดินทางที่ได้ไปมาหลากหลายที่แล้วเธอจึงรู้จักการเอาตัวรอดแล้วเธอก็ได้แนะนำนะครับว่าพยายามอย่าเมามากและก็อย่าทำให้ตัวเองมีปัญหามาที่คนต่อไปซึ่งคนนี้เขาเป็นคนสูงอายุที่ได้อาศัยอยู่ในกัมพูชามา1 ปีแล้วน่าสนใจไม่น้อยเลยใช่ไหมครับโดยพิธีกรก็ถามเขาว่าทำไมคุณถึงเลือกที่จะมาอยู่ที่นี่คุณเนี่ยอยู่ที่นี่มา1 ปีแล้วนะเพราะว่าคุณรักที่นี่หรอพอเขาได้ยินอย่างนั้นเขาก็ตอบว่าอ๋อไม่หรอกผมมาที่เนี่ยเพราะว่าผมได้ยินว่าเมืองพนมเปญคือเมืองหลวงที่มีของถูกที่สุดในโลกคือมันถูกมากๆเลยนะและพิธีกรก็ได้ถามเขาต่อว่ามีอะไรแนะนำไหมสำหรับคนที่จะมาที่นี่ซึ่งเขาก็ตอบว่าถ้าจะให้ผมแนะนำสำหรับใครที่คิดจะมาที่นี่นะถ้าคุณมาเนี่ยคุณอย่าไปนวดเด็ดขาดอย่าไปที่นั่นเด็ดขาดเพราะว่าที่นั่นน่ะเขาจะจ้องขโมยของคุณแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะนั่นก็คือห้ามไปริมแม่น้ำหลังเที่ยงคืนเพราะว่าผู้คนส่วนใหญ่บอกว่ามันอันตรายมากคือผมก็ไม่เคยไปหรอกนะแต่ว่ามีคนบอกเยอะมากเลยเขาว่ากันว่าอาจจะมีการค้าประเวณีหรืออาชญากรที่กำลังมองหาเหยื่อเป็นนักท่องเที่ยวเพราะว่าตอนนั้นน่ะตำรวจไม่ค่อยทำงานซึ่งผมก็ได้ฟังผู้คนเขาเล่ากันมานะเพราะว่าคนกัมพูชาเนี่ยกลัวตำรวจมากและทางพี่พิธีกรก็ได้ถามอีกหนึ่งคำถามว่าคุณมีอะไรจะแนะนำสำหรับคนที่อยากจะมาที่นี่เป็นครั้งแรกไหมซึ่งเขาก็ได้พูดว่าอย่าประมาทคุณห้ามประมาทเด็ดขาดทุกอย่างที่นี่เลยนะคุณต้องมีสติและระวังตัวให้มากและคุณก็อย่าทำอะไรเร็วๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปช้าๆง่ายๆเพราะว่าที่เนี่ยเขาไม่ชอบทำอะไรเร็วๆนะหลังจากที่เราได้ฟังความคิดเห็นของนักท่องเที่ยวที่มีต่อกัมพูชาแล้วต่อไปเราก็มาดูความคิดเห็นของนักท่องเที่ยวที่มีต่อไทยกันบ้างดีกว่าครับว่าพวกเขาจะรู้สึกยังไงซึ่งชาวต่างชาติท่านแรกก็มาจากฝรั่งเศสนะครับโดยเขาก็บอกความรู้สึกของเขาที่มีต่อประเทศไทยว่าอยู่ประเทศไทยมาประมาณ40วันและนี่ก็เป็นครั้งแรกของผมที่ได้มาประเทศไทยด้วยนะเอาจริงๆผมขอพูดตรงๆนะมันก็ไม่ใช่ที่ที่ดีที่สุดที่ผมเคยไปหรอกแต่ว่ามันก็สุดยอดมากผมเนี่ยได้ไปทุกที่เลยนะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ และสิ่งที่ดีที่สุดที่ผมเจอในประเทศไทยเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นผู้คนนะผู้คนที่นี่ใจดีผมรู้สึกปลอดภัยมากเลยที่ได้เดินทางที่นี่แล้วก็มาที่คนต่อไปซึ่งพี่คนนี้เขาเป็นคนอินเดียที่อยู่ในออสเตรเลียนะครับและก็ดูเหมือนว่าเขาน่าจะชอบประเทศไทยมากๆเพราะว่านี่ก็เป็นครั้งที่14แล้วที่เขาได้เดินทางมาประเทศไทยโดยเขาก็ได้บรรยายความรู้สึกของเขาว่าผมเนี่ยมาไทยครั้งที่14แล้วคือผมมาทุกๆ3เดือนเลยนะถ้าถามว่าอะไรคือสิ่งที่ผมชอบที่สุดในไทยเนี่ยคำตอบก็น่าจะเป็นผู้คนนะผมรู้สึกว่าผู้คนที่เนี่ยเขาให้การต้อนรับดีมากพวกเขาใส่ใจกับนักท่องเที่ยวมากพอเวลาผมเครียดเรื่องงานใช่ไหมผมก็จะมาไทยเพื่อผ่อนคลายที่นี่เป็นสถานที่ผ่อนคลายที่ดีมากผมว่าประเทศไทยเนี่ยมันสมบูรณ์แบบเลยนะทุกอย่างที่นี่ดีไปหมดไม่ว่าจะเป็นราคาอาหารราคาที่พักมันถูกมากและผู้คนที่นี่ก็ให้การต้อนรับที่ดีผมเคารพพวกเขามากเพราะว่าพวกเขาเคารพนักท่องเที่ยวมากเช่นกันแต่ถ้าถามถึงข้อเสียเนี่ยที่นี่ก็มีนะผมว่าที่เนี่ยก็มีการหลอกลวงมากเช่นกันใครที่จะมาประเทศไทยเนี่ยควรจะศึกษาเรื่องราคาให้ดีนะว่าคุณต้องใช้จ่ายยังไงใช้เงินเท่าไหร่แต่โดยรวมแล้วผมก็ชอบที่นี่นะอีกเรื่องหนึ่งนะที่ผมชอบนั่นก็คือการนวดคือการนวดที่เนี่ยมันดีมากเลยมันผ่อนคลายและสบายใจมากและก็มาที่คนต่อไปซึ่งเธอคนนี้ก็เป็นผู้หญิงชาวเนเธอร์แลนด์นะครับโดยเธอก็ได้พูดถึงความรู้สึกของเธอว่าที่ประเทศไทยเนี่ยมันดีจริงๆนะฉันน่ะชอบอาหารข้างถนนที่นี่มากซึ่งที่ไทยเนี่ยก็มีชื่อเสียงในเรื่องนี้นะและฉันก็รักสภาพอากาศกับผู้คนที่นี่มากเลยคือผู้คนที่เนี่ยเป็นมิตรและตอนนี้ฉันกำลังจะกลับเนเธอร์แลนด์แล้วแต่ฉันก็ได้วางแผนเอาไว้แล้วนะว่าปีหน้าฉันจะมาไทยอีกแน่นอนและถ้าถามว่าอะไรที่โดดเด่นที่สุดสำหรับฉันน่ะหรอฉันว่าน่าจะเป็นความหลากหลายของอาหารและคุณภาพการนวดที่นี่มันก็สุดยอดมากเลยนะคุณรู้ไหมฉันน่ะใช้บริการการนวดที่นี่ถึง8ครั้งเลยมันผ่อนคลายมากส่วนข้อเสียนะหรอก็น่าจะเป็นเรื่องภาษานะคือคนที่เนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้ไม่ดีนะฉันเลยคิดว่าฉันน่าจะเรียนภาษาไทยแทนแล้วแหละซึ่งคนต่อไปก็เป็นผู้ชายชาวอเมริกาที่เขาเนี่ยก็ได้มาประเทศไทยบ่อยมากเหมือนกันโดยเขาบอกว่าเขาเนี่ยมาไทยทุก 4-5 เดือนเลยนะครับและเขาก็บอกอีกว่าผมนะชอบเอเชียมากผมได้ทำอะไรหลากหลายอย่างที่นี่เลยนะผมเคยเรียนมวยไทยด้วยและที่นี่ก็เป็นที่สำหรับการเริ่มธุรกิจคือผมนะเป็นนักธุรกิจผมจึงมาที่นี่บ่อยๆเพราะว่าที่ไทยเนี่ยมีชาวต่างชาติเยอะมากและที่ที่ผมชอบที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นพัทยานะแล้วผมก็ชอบมวยไทยมากๆผมเรียนมวยไทยบ่อยมากเลยนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือที่เนี่ยไม่มีการเหยียดเชื้อชาติเลยนะมันไม่เหมือนที่อเมริกาเลยไม่ว่าผมจะไปที่ไหนๆเนี่ยก็ไม่มีการเหยียดเลยมันน่าทึ่งและก็เป็นเรื่องที่ดีมากจากนั้นก็มากันที่นักท่องเที่ยวคนสุดท้ายซึ่งท่านนี้ก็มาจากดินแดนผู้ดีประเทศอังกฤษนั่นเองแหละครับและเขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มาไทยบ่อยมากๆเขาบอกว่าเขาเนี่ยมาไทยทุกเดือนเลยนั่นก็เพราะว่าเมียของเขากับลูกอยู่ที่นี่นะครับแล้วภรรยาของเขาเนี่ยก็เป็นคนไทยด้วยและเขาก็บอกด้วยนะครับว่าคือสิ่งที่ผมชอบที่สุดในประเทศไทยเนี่ยนั่นก็คือผู้คนนะเพราะว่าพวกเขาเป็นกันเองมากพวกเขาใจดีแถมยังยิ้มแย้มตลอดเวลาส่วนสภาพอากาศที่นี่ก็ดีมากแถมที่ไทยเนี่ยยังสามารถหาได้เกือบทุกอย่างเลยนะหาได้ทุกอย่างเลยที่คุณต้องการ ลาซาด้านั้นดีมาก การใช้ชีวิตในไทยเนี่ยมันสนุกมากเลย ก็สรุปนะครับ รู้สึกว่าประเทศกัมพูชาเนี่ยจะมีการโกงค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะร้านนวด ถ้าใครที่จะไปกัมพูชา ก็ระวังร้านนวดกันด้วยนะครับ ส่วนประเทศไทย สิ่งที่ชาวต่างชาติส่วนใหญ่ชอบที่สุด ดูเหมือนว่าจะเป็นผู้คนนะครับ เพราะว่าความเป็นกันเอง และรอยยิ้มของคนไทยทำให้สามารถชนะใจพวกเขาได้ ก็ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรก็ตามในคลิปนี้ ผมต้องขอโทษ และขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ